สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะนี่เสาร์วันที่สามสิบเอ็ดค่ะพี่น้องส่งท้ายปีเก่าค่ะ มื้ออื่นกับปีใหม่เนาะค่ะพี่น้อง อากาศหนาวคักหนาวแน่ค่ะพี่น้องหนาวอีหลี ไก่กับห้อง <laughs> หนาวหนาวพี่น้องทั้งลม หนาวตอนรับปีใหม่เลยค่ะพี่น้อง นั่งพาพี่น้องมามากินข้าวกี้คือเก่าค่ะมื้อนี้มันหนาวเนาะพี่น้องเนาะห่างจากเตาไฟไปเลยค่ะ นี่สิจี้เขาทาไข่สู้กินพี่น้องสู้ลูกสู้หลานกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ค่ะกำลังกี้เขาให้กินพี่น้องกี้เขาทาไข่ เด้อพี่น้องกินข้าวจี้น้ำกันค่ะ
เดี๋ยวเปียกันไกลตัดก่อนนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวยายเปียกันไกลตัดก่อนนะมามามา
ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะพี่น้องเจ็ดโมงเช้ากว่าๆแล้วค่ะ บรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าแดดออกอ่อนๆพี่น้องแต่อากาศเย็นค่ะเย็นแน่เลยค่ะ
แม่อันอันนี้มันเหนียว
เดี๋ยวพึ่งจะพึ่ง แม่มันเหนียวลูกจะพึ่ง
มัน มันกัดมาได้มันแข็งเลย
อากาศหนาวหนาวพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมในเก๊ก
สวัสดีค่ะ พี่เขาอยู่ค่ะพี่น้อง
น้องสาวมาจากกรุงเทพค่ะพี่น้อง ยายขันทองกำลังกีเขา
ได้บางนั้นเยอะ
ภูมิใจสวัสดีครับลูก สวัสดีค่ะน้องอ๋อยสวัสดีค่ะ ภูมิใจสวัสดีครับไหมลูกภูมิใจ
ครูมาดีครับ
ภูมิใจสวัสดีครับก็ลูก <laughs> พอสนใจเลย มาเด้อพี่น้องมากินข้าวจี้น้ำกันค่ะข้าวจี้ใบเจียว ทางนี้ใส่ไข่ท่าไข่พี่น้องมีทั้งใส่เค็มมีทั้งไข่หวานไข่เค็ม
เออเนี่ยนะ ทำยังไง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 ทำดูซิทำยังไง
ยายขันทองว่าสวัสดีท่านผู้ชมนะยายขันทอง
ทำยังไง
โอ้ย
แข็ง
สวัสดีค่ะข้าเขาจี้อยู่นี่
สวัสดีค่ะ
จี้เขาท่าใคร หวานหวานเข้มเข้ม <laughs> ทั้งหวานทั้งเข้ม
อากาศหนาวหนาวพี่น้องหนาวคักเลยค่ะหนาวตอนรับปีใหม่เลย
เนี่ยหนูเอาหนูเอา จังหวะ มันกินอะไรอยู่บ่
กันได้ได้อยู่
ได้เลยแม่จี้เขา
นั่งกินอยู่ข้างบ้านนี่แหละค่ะพี่น้อง
นั่นเด็กก็ได้ก็กินที่ละลูก
กระโดดเข้าไปในวันนั้นแข็งอันเก่า
ฮะ
ไม่กินข้าวจี้น้ำกันเด้อนี่เรื่องเลี้ยงงามๆ
เออตักกันนี่บ่
หนาวหนาวพี่น้องอากาศเย็นค่ะกินแน่เลยค่ะ
ผิดทางมั่ง
ลมแห้งเมื่อวานยังแห้งค่ะค่ะพี่น้อง ก็จะได้กินแล้วพี่น้องข้าวจี้ มากินกันเด้อพี่น้องเลย
อะไร
ถ้าสุกหรอบ่ถ้าสองรอบเนี้ย
โอ้ยบัวมันสิเหนื่อย ถ้าหลายเถอะ
สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว
เอาอย่าง
ไปท่า
มาท่าจำเจียว
ว่าดูแต่นี่
พอแล้วมันมันแห้ง
พี่น้องมาเด้อนี่แหละพี่น้องข้าวเช้ามื้อนี้ค่ะ
มันแห้งมันยำยาก
ข้าวจี้แก้วบองพี่น้อง ตำเจ้า
ตักไม่ได้ลูก
ว่าคุณยำยากหรอกคุณบ่ยำยาก
ขอจี้พี่น้อง
จ้า
จัดเจียวนะคะ
หอมหอมพี่น้องตำแจ่วใส่ผักชีลาวคือเก่าค่ะ
นี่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 เขาจี้ท่าไข่ ยังไงฮะอยู่นี่ ท่าไข่
ได้
ใส่น้ำตาลพร้อม
ทำอะไรทำอะไร
มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
อีกจังรอยนึง
ภูมิใจนี่
แซ่บแซ่
น้ำตาล
ภูมิใจ
บพี่น้อง พี่ใหม่ๆฮ้อนๆ
นี่
ภูมิใจ
เดี๋ยวห้วยนี่ ไม่กินน้ำกันไปยัง ของแสบของนัว
แซ่บบ่ภูมิใจ
ภูมิใจยังแซ่บมันหวาน
เดี๋ยวพี่น้องข้าวเช้าอาหารเช้ามื้อนี้ค่ะ
แม่
เจ้าบองอะแซ่บแซ่บพี่น้อง
มันไม่ค่อยเกี่ยวกับ ฮะไม่เกี่ยวกับบ่
ยายคันทองอวยพรปีใหม่นะยายคันทอง
โอ้ย
ว่าแต่ไม่นี่สุขภาพแข็งแรง
แม่ เราเอาไปไกลมาก
เออปีใหม่มาแล้วก็อยู่ดีแม่ง
เอาไปแค่เราเอาไปไกลมาก
สุขภาพกับร่างกายกายแข็งแรง นี่อายุมันขวัญยืนคุณพระคุณเจ้านำรักสมรักษา
ขอให้เฮงๆทุกคนนะคะ
คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ
สุขภาพแข็งแรงเลยค่ะเด้
ภาพร่างกายกายแข็งแรง
อ
มองนี่
มีอายุวันนะสุขาภละ
แทน ได้หลอดที่มันพูดใส่
น้ำกันไปโดนๆ
ที่ของมึง
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยายคันทองให้พรปีใหม่ค่ะพี่น้องเอ้ย
ความสุขความเจริญ เป็นไดไข่ได้สิ่งนั้นละ มุ่งมา่ปรารถนา ของพ่อแม่พี่น้องปีใหม่มาแล้ว
นะ
ดำ
อืมอืม
ดำ
เนอะ
ลำลำรวยๆเด้อ สุขมันหมาน
ของเที่ยงบริเฮ็ดงาน
ทั้งผู้อยู่ไกลทั้งผู้อยู่ไกลนั่นละ
อืม
ซาว่าโลกร้ายไกลกลายเป็นดีเด้อปัดป้ายหนี้ไปไกลๆ
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องมาพี่น้องมากินข้าวจี้น้ำกันค่ะ กีท่าใครพี่น้องเอ้ยบ้างเนี่ย อากาศก็หนาวหนาวเป็นหวัดเป็นไข้กันเมื่อ เจ้าบองหอมๆค่ะพี่น้อง เจ้าบอง บองใส่เป็นผักชีลาว ครับครับเข้มเถอะบัดนี้ใส่เกลืออยู่บ่ กินดังลูก
เนี่ย อ่ะอ้ำ แม่
หนาวพี่น้องเป็นหวัดเป็นไอกันเมื่อหนาวคักหนาวเนี่ยเย็น ทั้งลม
น้อยกินเขาบ่ลูก พัดพักไหม
ได้
ผักพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องมากๆค่ะ
โอ้ยแม่แม่ ป่ามีผักหลอด เอาดากินเลย
ตำแจ่วค่ะพี่น้อง แซ่บ
เอาดากินเลย
มีผักเกษตรเนาะ
เอาดากินเลยได้ผักหลอด
ผู้ห้าค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ไม่
ที่
นี่พัดความกู
มันจะมาก็ไป
แซ่บแซ่บภูมิใจว่า
เอา ตามใจละ
ทางอื่นหนาวกว่าทางนี้บ่พี่น้อง หนาวหนาวค่ะ
เพชรลูกเพชร
อืม ตลาด
เดี๋ยวขันท่าใครแล้วเดี๋ยวขันท่าใครแล้ว ทำไมหนูก็มากินเขาลูก ฮะ ลงจุ่มเลย บอกมากินกับกี้น้ำกัน ล่มอีกแล้ว สวยมากกับล่มแห้ง กินเขากินข้าว
นี่ฉันว่าใจ ว่าจะมาเฮ็ดกินบ่ได้กินเนี่ยกินบ่ได้ มันทำไปเสีย
อืมแซ่บแล้ว อืมพ่อแม่พี่น้อง ที่ท่าไข่เด้อค่ะเด้อนี่
ถึงไงก็เถอะ
แซ่บแซ่บแซ่บ เลี้ยงหุ้ยนี่
โอ้ย
มามา มากินน้ำกันมา
ยี่หลอดนี่แซ่บแซ่บมาสิมือ
กินมากันทำ ปกติมันหนาวลูกเลยน้ำนองก่อน
เออสวัสดีไหมกันสวัสดีค่ะปีใหม่เด้อ
ยังมาแรกจะมึงคือเก่า
อยู่ดีไม่แห้งอยู่เย็นเป็นสุขเด้อคุณพระคุณเจ้าคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า
มันมีการ์ตูนอยู่บ่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงนำคุ้มครองทั่วประเทศไทยล่ะ
ทั่วโลกเออโอเคค่ะ
จ้า ทั่วประเทศไทยทั่วโลกนี่ล่ะยายผู้ปัญหาอย่าใส่ผ้านันหายเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ได้มีอายุวันนาสุขาภาละนำกันลำลำรวยๆ คุณพารักษาเทวดาคุ้มครองเด้ออยู่ดีไม่แห้งอยู่เย็นเป็นสุขนำกันทั่วโลกทั่วประเทศไทยนี่ละสาธุคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง
สาธุแม่น้อยสาธุแม่
สาธุอีหล่ะ มากินข้าวน้ำกันนะนี่มา
เริ่ม
ใจนางลงลูก
อืมลองลง อืมตาพูดแล้ว
ไปกลับไม่กลับ กลับลูก
ไปกับคุณหมอแล้ว
ทางเป็นหน่อยเนาะ
เป็นทาง
ที่จะเป็นทาง
ที่กับบ่ดัง
อืม
ที่ลงปันไดก็บ่ก็บ่เหลียเพิ่นว่าบ่อยาก
ภูมิใจอ้าปากหมดหรือยัง
พี่ไม่ได้กินเลย
ก็คนทำ
ภูมิใจหมดหรือยังอ้าปาก
ที่ยังบ่อยาก
อ้ำอ้ำ
ที่ยังบ่อยาก
หมดแล้วนี่ว่า
เนี่ย เดี๋ยวเราใจว่าเต็มเนี่ย
ภูมิใจว่าไปอ้าปากอ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำอ้ำก่อน
มามา
พี่อ้อยหมดก่อนเลย
โอ้ฟันเขาไปเทียบเลย
เอาพี่อ้อยมานี่เอา ใจมานี่
มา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 
อ้อยกินแล้วอ้อยกินแล้ว
ไว้กินมานะ
แล้วมันโอ้ย
แย่มันนั่นมากินนะ
อร่อยไหม
ว่า
อ้อยกินแล้วภูมิใจครับนึง
น้ำน้ำตรงอันอ่างล่างสวยกันมือ
ยำ
เอา เราจะเข้ามา
น้องย่างมาใส่เลย
ตูตูตู เขา ตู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 
ครับเนี่ยนะครับ
มันจี้จี้จี้
อีกใจบ่
พี่น้องไปสวนผักค่ะมื้อนี้พาพี่น้องไปเล่นสวนผัก
ก็ต้องลงใจนิดหน่อย โอ้ยอย่าลืมกดเบิ่งเลย
มือแม่ เหนียวคิดอะไร
เนี่ยฉันอยากไปท้านี่ค่ะ
โอ้พี่น้องผักงามผักงามเลย พนาสูงมาคักเลยค่ะพี่น้อง <laughs> งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย ใส่สูตรไข่ละพี่น้องไข่ ไข่เอ็มลอยนมสดนะคะ ผงชูรสโอ้เหมือน งามคักอีหลีค่ะพี่น้องเนี่ย ผักคะน้าไหมค่ะต้นบักสูงเลย ผักพวกนี้ก็เขียวหมดเลยค่ะ พอเก็บกินแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้องงามวะค่ะ ผักปลอดสารเฮาพี่น้องปลูกกินเอง มะเขือก็ออกหน่วยแล้ว โอ้ยผักคะน้างามอีหลี ถั่วออกหน่วยแล้วพี่น้องก็สิได้ตำแล้วค่ะ นี่เบิ่งดูพี่น้อง ถั่วก็งาม ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะพี่น้อง
ผักกับแจ่ว
เนี่ยขันแสบ <laughs> ผักกับเจ้า
อ่าผักไก่
เนี่ยขันกินข้าวกับลวกผักไส้กับเจ้าบองข้าวจี้
มามาพ่อแม่พี่น้องมากินกันบ่ทันแล้วง่ายหรอก หนาว
<laughs> ลวกผักไส้ขมๆพี่น้อง นะคะพี่น้องบรรยากาศอีสานบ้านนาเฮาค่ะ หน้าหนาวพี่น้องเอ้ยหนาวก็หนาวคักหนาวเนี่ยอีหลี นี่ล่ะค่ะแนวกินเช้ามื้อนี้ จำเจียวข้าวจี้ลวกผัก
สองสามปั่นก็บ่ได้กิน
จบไป
ต้องตีต่อย
เด็กก็ภูมิใจหรอก ภูมิใจ มา
มากินของธรรมชาติจังซี่แหละ
อย่าคันแสบ
กับแจ่วกับลวกผักจังซี่ธรรมชาติพ่อแม่เพิ่นเลี้ยงมา
ผักใส่ก็อยู่ข้างหลังล่ะค่ะพี่น้องข้างผักใส่นะ <laughs> เก็บมาลวก
ที่ตื่นขึ้นมาไปหาก้นปูก้นหอย ไม่ให้กินง่าย มันไม่ได้ไปหา สมัยนี้มีแต่ซื้อกับซื้อ จุ่มโหลด เลยเนาะ
บ่เหนื่อยดอก ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อค่ะพี่น้องกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามค่ะ
ตัวประเทศไทย
ปีหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง
อยู่มีแห้งน้ำกันเด้ออายุวันนะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจริญรุ่งเรืองสาธุ
ปีหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ